สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวนี้มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นผาน ซี เอ็ม ที ใหม่เช่นกันนะคะ ลูกค้าคือน่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ทนมากแล้วก็ลูกค้าหากันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้มีสินค้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีสันเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานค่ะ รถสวยไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย เป็นเกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งาน ดูสีสันรอบๆคันนะคะ สีเดิมๆคู่ตัวนะคะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าดอกเต็มเป็นยางดันลอปนะคะ สภาพสวย ยางหลังก็เช่นกันค่ะ ดอกเต็มนะคะ เป็นยางดันลอปเช่นกันนะคะ สภาพสวยเลย กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงาน มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ตามแขนยกนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ รถสีเดิมๆสวยๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆ พี ที โอ นะคะ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาพร้อมผาน หก ซี เอ็ม ที ใหม่นะคะ ตัวนี้คุ้มมากๆ ได้ผานหน้าผานหลังใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้าใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ พร้อมใช้นะคะ สำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ หรือถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถ โอนจองโอนมัดจำได้ค่ะ โอนจอง หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางนะคะ รถถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ